วันทีมทัพไทย
วันทีมทัพไทย
วันทีมทัพไทยวันนี้ครับโทนี่และน้องแอมครับพาทุกทุกท่านครับมาอยู่นอกสถานที่กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โทนี่กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดการฝึกบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลร่วมกับส่วนราชการและภาคเอกชนค่ะ
การฝึกครั้งนี้สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างและการฝึกเป็นรูปแบบอะไรครับเดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกๆท่านครับไปติดตามกันครับ
Let's
Let's go
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไม่มีใครช่วยหนูเลย
การฝึกบรรเทาสาธารณภัยร่วมในครั้งนี้ครับเป็นการฝึกในด้านไหนครับผอ.
การฝึกในปีในปีนี้นะครับเราก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลครับโดยเรากำหนดสถานการณ์เนี่ยให้เป็นสถานการณ์ขนาดใหญ่หรือว่าสถานการณ์ระดับสามนะครับซึ่งในส่วนของกองทัพไทยเนี่ยจะมีบทบาทในการตั้งจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทยส่วนหน้าครับ
ครับ
โดยมีการบูรณาการกำลังนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับในในเรื่องในในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับศูนย์ตอบโต้ภัยพิบัติจากราชบุรีนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
หน่วยงานของศูนย์การทหารราบที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็กองทัพเรือนะครับรวมถึงกองบินห้าของกองทัพอากาศครับ
ครับ มีทั้งเหล่าทัพและพลเรือนเลยนะครับ
ใช่ครับ
และการฝึกครั้งนี้มีกี่ขั้นตอนและขั้นตอนอะไรบ้างคะ
การฝึกในครั้งนี้นะครับเราได้แบ่งสถานีหลักๆเป็นสี่สถานีด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือสถานีการค้นหากู้ภัยนะครับก็จะประกอบกำลังด้วยเรือต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ
นักกู้ชีพนะครับที่จะลงไปปฏิบัติการในทะเลนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองก็คือจุดคัดแยกผู้ป่วยเจ็บนะครับหรือว่า collecting area อันนี้จะปฏิบัติการโดยทีมแพทย์ครับเพื่อกำการคัดแยกผู้ป่วยเป็นสีเขียวแดงเหลืองนะครับแล้วก็สีดำนะครับเพื่อทำการรักษาจัดลำดับความเร่งด่วนได้ถูกต้องนะครับสถานีที่สามนะครับก็จะเป็นสถานีทางด้าน
ครับ
ด้าน แพทย์การแพทย์ฉุกเฉินนะครับจะเป็นหน่วยแพทย์ในสนามนะครับจะทำการรักษาผู้ป่วยเจ็บที่ถูกนำส่งขึ้นมาจาก
ครับ อืม
จุดที่ได้คัดแยกแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ครับซึ่งเป็นหัวใจของภารกิจครับครับสำหรับกองทัพไทยนะครับก็ยังให้คำมั่นสัญญานะครับว่าเราจะเตรียม
ครับ สุดท้าย ครับ
กำลังนะครับบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อให้ความความมีความพร้อมสูงสุดนะครับ
ครับ
ในการช่วยเหลือประชาชนในภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในทุกมิติครับ